สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวจี่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่านะคะ กะทิ ไข่ไก่ น้ำเปล่า เกลือ ผงปรุงรส เครื่องปรุงเรามีแค่นี้ค่ะ เราลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำข้าวมาล้างนะคะ เราจะหุงหม้อไฟฟ้านะ ข้าวนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่านะคะ ต้องใช้ข้าวเก่าเท่านั้นนะ หุงหม้อไฟฟ้าเราต้องใช้ข้าวเก่านะคะ จากนั้นนำมาล้างค่ะ ล้างผ่านกระชอนนะ ค่ะ เขย่าให้น้ำออกให้หมดค่ะ เขย่าน้ำออกให้หมดนะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปหุงค่ะ จากนั้นนำเทลงหม้อเลยค่ะ บ้านติดถนนนะคะ มีเสียงรถดังนะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยน้ำก็หนึ่งถ้วยนะคะ ใช้ถ้วยไหนตวงก็คือถ้วยนั้นตวงน้ำนะ ถ้วยไหนตวงข้าวก็คือถ้วยนั้นก็คือตวงน้ำนะคะ เกลี่ยข้าวให้เสมอเสมอกันค่ะกับน้ำนะ ค่ะ จากนั้นหุง กดปุ่ม หุงข้าวเหนียวนะคะ รอไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมน้ำกะทิเอาไว้นะคะ เราจะไปมูลข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เป็นน้ำกะทิค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยนะคะ ตอนต้นไม่ได้บอกนะ ค่ะ เราก็จะเพิ่มน้ำตาลสักเล็กน้อยค่ะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเหนียวลงมาใส่ในน้ำกะทิเลยค่ะ เราจะมูลข้าวเหนียวนะคะ ใส่ตอนที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากเข้ากันแล้วเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะวางพักไว้ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมไข่ค่ะ ใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะ ไข่เป็ดสีจะสวยนะคะ ทีนี้เราจะใช้แค่ไข่ไก่อย่างเดียวค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ เกลือค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมา ปั้นข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ เราจะใส่กระทะสี่หลุมทอดนะคะ ข้าวเหนียวก็คือหนึ่งร้อยกรัมค่ะ วางลงไป กดใส่ เราเอากระทะเป็นแม่พิมพ์เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ วางพักไว้ค่ะ เราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ ทาน้ำมันค่ะ รอกระทะร้อนค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราใส่ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ ให้เราใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการจี่ ค่ะ เราก็จะให้เขาหมาดๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาชุบไข่นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับข้างค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะให้เขาเหลืองสวยแบบนี้ก่อนนะ แล้วค่อยพลิกกลับข้างนะคะ ในระหว่างทำให้เรา เอ่อ ดูได้นะ ให้เราพลิกกลับดูได้นะคะ ให้เขาเหลืองสวยแบบนี้นะ เราถึงพลิกกลับข้างนะคะ ค่ะ จากนั้นให้ ให้ข้างล่างเขาเหลืองเท่ากับข้างบนนี้นะคะ เราถึงจะชุบไข่นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาพลิกกลับดูนะคะ ว่าเขาได้หรือยัง ถ้าเขาได้แบบนี้แล้ว เราก็จะ นำไปชุบไข่เลยค่ะ แบบนี้นะ เหลืองสวยทุกอันเลยค่ะ จากนั้นนำมาชุบไข่ค่ะ นำออกมาชุบไข่เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราทาน้ำมันรอค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปรับไฟอ่อนไว้ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นชุบไข่ค่ะ นำขึ้นค่ะ ใส่ลงในเตาเลยค่ะ นำลงกระทะค่ะ ทำทุกอันค่ะ ค่ะ รอให้ข้าง ข้างล่างเหลืองค่ะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ไม่ต้องอ่อนมาก ค่ะ จากนั้นเราก็ดูว่าข้างล่างเขาเหลืองหรือยัง เนี่ย ถ้าเหลืองแบบนี้เราก็กลับเลยนะคะ กลับข้างขึ้นมาเลยสวยมาก กลับ เอาข้างล่างขึ้นแล้วเอาข้างบนลงนะคะ กลับ เนี่ย ไฟให้เราใช้ไฟประมาณนี้นะคะ เราก็จะจี่ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเหลืองสวย เราจะชุบไข่แค่ครั้งเดียวนะคะ เนี่ยแค่ครั้งเดียวก็เหลืองสวยดีแล้วนะ ค่ะ รอให้ข้างล่างเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาพลิกดูค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มเหลืองกรอบแบบนี้แล้วนะ จากนั้นเราก็จะพลิกทุกอันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะจี่ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ สักประเดี๋ยวเดียวอะค่ะ ให้ ให้เขาเหลืองเข้มแบบนี้นะ ให้อีกฝั่งหนึ่งให้เขาเหลืองเข้มแบบนี้เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนแล้วค่ะ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ให้เราใช้ไฟอ่อนประมาณนี้นะ เพราะว่าเขาเหลืองแล้ว แต่ว่าเราต้องการให้เขากรอบแบบนี้นะคะ เนี่ย เราต้องการให้เขากรอบแบบนี้ ไม่นานค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดูค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ทำต่อ ทำอันต่อไปค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามมาก เรียบร้อยค่ะ ค่ะ นี่เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมกันค่ะ สวยมาก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สะดวกสบาย ไม่ต้องแช่ข้าวข้ามวันข้ามคืนนะคะ หุงหม้อไฟฟ้าสะดวกมาก และข้าวก็นุ่มทั้งวันค่ะ ชิมค่ะ ข้างในค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ